ผมหนามาก อุ๋งอิงอะ
ก็เลยรอนออกมาแล้วเป็นเหมือนวิกไงแม่
โอ้ ฮะ
ก็เลยรอนออกมาแล้วเหมือนวิกไง
โอ้ มันหนาเกินน่ะนะ เยอะกว่าผมป้าด ผมชีนะพูดนะ ป้าดหนักมากเหมือนผมปลอมอ่ะ
ผมจริง
แม่ก็ว่ามันไปต่อมันไม่ต่อโอ้
ไม่ได้ต่อผมจริงๆอ่ะ
อยู่ผมอยู่หนามาก
มีน้ำไข่
โอ้ย คุณนะ ดูสีผมอุ๋งอิงกับโนอาแตกต่างกันมาก
นัวสีโอ้สีทอง
หนาจริงนะป้านึกถึงตอนเวลาไปสระใดที่ร้านนะเขา
เขาคงคิดแพงอ่ะ
เออ ใส่ชุดแม่นะนั่นน่ะ ใส่ชุดแม่ได้แล้ว
ใช่
เออไอพี่บอตากผ้าให้อยู่ ก็ไปดูมันแห้งหรือไม่แห้ง
อ๋อ
โนอา ฮะ
ไหนมีอีแผ่นไหม โซเฟียมีอีแผ่นไหม
อะไร
ลูกเต่าเล่าก่อ
ได้มีมา
โนอา
โอเค thank you
โนอา ลูกเต่าเล่าก่อ โนอา
แล้วมีความแบบว่าหยิบอันนี้มาให้ด้วยนะแย่งเขาไปแล้วเอามาให้เขา
เนี่ย
ทำอะไรอ่ะนัวทำอะไรอ่ะ
ดู
อุ้ยทำไมก้ม
ก้มเขียนอย่างเงี้ยนะ
ทำไมก้มแบบนั้นทำไมตลกอ่ะโนอาแบบ so funny อ่ะ